สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์มูลฐานทุกคนครับมาดูความร้อนนะครับหรือ heat heat <coughs> เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ตัว H เป็นตัวสัญลักษณ์นะครับเขาใช้ตัว Q ซึ่งถ้าความร้อนมากเนี่ยอุณหภูมิก็จะขึ้นตามเพราะฉะนั้นก็ Q ก็จะเป็นฟังก์ชันของอุณหภูมิ T นั่นเองนะครับความรู้ที่เราจำเป็นต้องรู้ก็คือหน่วยของอุณหภูมิครับอันแรกเลยหน่วยของอุณหภูมิเนี่ยกำหนดขึ้นคนหนึ่งกำหนดขึ้นชื่อว่าเซลเซียสนะครับเขากำหนดที่จุดจุดเดือดของน้ำนะจุดเดือดของน้ำเนี่ยจุดเดือดน้ำเนี่ยน้ำเปลี่ยนจากของเหลวกลายเป็นไอเนี่ยจุดเดือดจนมาถึงจุดที่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งจุดเยือกแข็งจุดเยือกแข็งในภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า freezing freezing ตัว Z นะครับ freezing point ส่วนไอ้จุดเดือดเนี่ยเขาเรียกว่า boiling point จุดเดือดระหว่างสองจุดเนี่ยเซลเซียสท่านให้ห่างกันหนึ่งร้อยหน่วยจากศูนย์ถึงร้อยว่างั้นเถอะนะครับเราก็รู้ว่านี่คือหน่วยขององศาเซลเซียสตามชื่อของคนคิดเรื่องนี้นะครับก็เป็นที่นิยมใช้กันทั่วโลกนะครับแต่ว่าทางฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาก็จะใช้หน่วยของฟาเรนไฮต์มากกว่าฟาเรนไฮต์เนี่ยก็เป็นหน่วยอุณหภูมิเหมือนกันเพียงแต่ว่าจากจุดเดือดกับถึงจุดเยือกแข็งของน้ำเนี่ยท่านกำหนดไว้ที่ว่าอันนี้คือสองร้อยสิบสองตรงนี้อยู่ที่สามสิบสองที่ศูนย์องศา C เนี่ยเท่ากับสามสิบสององศาฟาเรนไฮต์แล้วท่านก็กำหนดจากนี่ถึงเนี่ยนะจับสองตัวนี้ลบกันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบช่องอันนี้ร้อยช่องใช่ไหมอันเนี้ยหนึ่งร้อยแปดสิบช่องนะครับเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบช่องอันเนี้ยร้อยช่องอันนี้คือถ้าใครรู้แบบนี้จำตัวนี้ได้ก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยนะครับแล้วก็อีกหน่วยหนึ่งที่เราจะต้องรู้เลยจำเป็นมากๆเลยก็คือหน่วยของอองศาเคลวินนะครับหรือหน่วย K นั่นเองนะครับโดยที่ศูนย์องศาเคลวินศูนย์องศาเคลวินเนี่ยคือลบ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า องศาเซลเซียสมีสเกลเท่ากันเลยจากจุดนี้ถึงจุดนี้เนี่ยก็ร้อยช่องเหมือนกันร้อยช่องแต่ว่าที่ศูนย์องศาเซลเซียสเนี่ยก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า เคลวินเนาะเมื่อเรารู้แล้วว่าเออหน่วยแต่ละหน่วยนี้แตกต่างกันยังไงนะครับแตกต่างกันยังไงเราก็ต้องสามารถที่จะแปลงระหว่างหน่วยต่อกันได้อย่างเช่นอุณหภูมิของร่างกายคนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะหนาวจะร้อนเนี่ยร่างกายของคนก็จะรักษาอุณหภูมิไว้ที่ประมาณสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสใช่ไหมครับคำถามคือสามสิบเจ็ดองศาเซลเซียสเนี่ยเท่ากับกี่ฟาเรนไฮต์กี่ฟาเรนไฮต์เราก็เทียบบัญญัติไตรยางศ์ได้เลยครับเทียบเลยอันนี้คือสามสิบเจ็ดส่วนร้อยไอเนี้ยคือเท่าไหร่ก็คือ x ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบเพราะว่ามันหนึ่งร้อยแปดสิบกับร้อยไง ใช่ไหมมันก็ย้ายข้างสมการได้เลย x ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบ หารด้วยหนึ่งร้อยคูณด้วยสามสิบเจ็ด เห็นไหม ก็กดเครื่องคิดเลขได้เลยสามสิบเจ็ดคูณกับ หนึ่งร้อยแปดสิบหารด้วยหนึ่งร้อยก็คือ หกสิบหกจุดหก อันนี้คือ หกสิบหกจุดหก ตอบได้เลยไหมไม่เพราะอะไรมันมีสามสิบสองอยู่ก็ต้องบวกสามสิบสองเข้าไปด้วย ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ เก้าสิบแปดจุดหก ฟาเรนไฮต์นั่นเองเห็นไหมบวกกันอย่างนี้ นะครับส่วน เซลเซียสไอ้เคลวินเป็นยังไงเคลวินก็หน่วย length มันเท่ากันอยู่แล้วเพราะก็เอาสองร้อยเจ็ดสิบสามบวกได้เลยครับ ก็ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า ใช่ไหม สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า บวกกับสามสิบเจ็ด ก็ได้เป็น สามร้อยสิบจุดหนึ่งห้า บวกกันได้เลย นะครับจะเห็นว่าเราไม่จำเป็นต้องจำสูตรใช่ไหมเหมือนเรียนมาตอนมัธยมแต่ว่าถ้าใครถนัดก็จำก็ได้ครับจำสูตรก็ได้ สูตรว่าไงอ่ะก็ C ใช่ไหม ส่วน ร้อยเท่ากับ F ลบสามสิบสองมันต้องบวกเข้าไปไงก็ลบออกใช่ไหม ส่วนหนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้าอาจารย์เอาเอา เอาสองหารนะเอายี่สิบหาร มันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ ยี่สิบหารตลอดอันนี้ก็จะกลายเป็นห้าใช่ไหม อันนี้ก็กลายเป็นเก้า ก็เป็นที่มาของสูตร C ส่วนห้าเท่ากับ F ลบสามสิบสองส่วนเก้าเป็นสูตรนั่นเองนะครับ หรือถ้าจะเป็นสูตรการหา หน่วยเคลวิน C ส่วนห้าเท่ากับ F ลบสามสิบสองส่วนเก้าอันนี้สูตรที่จำกัน อีกอันหนึ่งถ้าเป็นเคลวินก็ต้องเอาละ สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดหนึ่งห้า ใช่ไหม หรือหนังสือบางเล่มก็เขียนจุด สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ บวกกับองศา C เข้าไป ก็จะได้เป็นเคลวินนั่นเองนะครับ โอเค หลังจากที่สามารถแปลงหน่วยได้แล้วนะ สามารถแปลงหน่วยได้แล้ว อีกอันหนึ่งก็คือต้องรู้เกี่ยวกับหน่วยและความหมายของตัว พลังงาน นะครับ พลังงานความร้อน ความร้อนก็คือรูปแบบหนึ่งของพลังงาน เพราะว่า เราเรียนเรื่องอะไรนะ energy เราเรียนมาแล้ว ตอนก่อน midterm กฎการอนุรักษ์พลังงาน energy conservation แปลว่าอะไรครับ พลังงานไม่สูญหายไม่เกิดขึ้นใหม่เพียงแต่เปลี่ยนรูปไปใช่ไหม เพียงแต่เปลี่ยนรูปไปมันพลังงานแสงแดดมากระทบตัวเราก็ทำให้เราร้อนก็เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อน พลังงานลมพลังงานน้ำเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าฟ้ามาให้กับความร้อนก็เปลี่ยนหมุนวนเปลี่ยนไปไม่เกิดขึ้นใหม่ไม่หายไปไหน เพียงแต่เปลี่ยนรูปไปอันนี้ก็คือกฎการอนุรักษ์พลังงานนั่นเองนะครับเป็นกฎฟิสิกส์ที่ครอบโลกครอบจักรวาลไว้นะครับ ประเด็นก็คือว่าเมื่อเรารู้ว่านี่คือพลังงาน พลังงานก็มีหน่วยเป็นอะไรครับ energy energy มีหน่วยเป็นจูลใช่ไหมครับ จูล นี่คือหน่วย เอส ไอ System Unit หน่วยเป็นจูล energy นะครับ แต่ว่าในเรื่องความร้อนเนี่ย เรื่อง heat เนี่ยนะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ตัว Q เนี่ย เขาไม่ค่อยนิยมที่มาพูดเรื่องจูลเท่าไหร่ เขานิยมใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยเขาจะใช้เป็นแคลอรี่นะครับ แคลอรี่ แคลอรี่เนี่ย หนึ่งแคลอรี่เนี่ยเท่ากับ สี่จุดสอง จูล จริงๆถ้าเขียนก็ สี่จุดหนึ่งแปดหก จูล ประมาณนั้นนะครับ หรือ หนึ่ง กิโลแคลอรี่ หนึ่ง กิโลแคลอรี่จะเท่ากับ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก จูลนั่นเอง อันนี้คือสิ่งที่ควรจะรู้และควรจะต้องรู้นะครับ แล้วคราวนี้พอมาถึงพระเอกของเราที่เราเรียนก็คือ heat heat ของเราเนี่ยหมายความว่ายังไง อ่า heat เนี่ย heat คือความร้อน ความร้อนคือคือก็พลังงานความร้อนนั่นแหละ มันเอาไปทำอะไรได้บ้าง มันก็เอาไปเปลี่ยนให้อุณหภูมิของสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้น เปลี่ยนสถานะของสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้น ที่ง่ายที่สุดและเป็นเบสิก เป็นหน่วยที่เราอ้างอิงมากๆเลยก็คือการเปลี่ยนสถานะของน้ำนะครับ เปลี่ยนสถานะของน้ำ วิธีการก็คือเอาน้ำมา เอาน้ำมาสักหนึ่งกิโลครับ หนึ่งกิโลนะ หนึ่งกิโลกรัมของน้ำนะ เอามาเสร็จปุ๊บ ถ้าให้ความร้อนเข้าไป เดี๋ยวถ้า Q เนี่ยให้เข้าไปสักหนึ่งกิโลแคลอรี่ ให้เข้าไป จะเกิดอะไรขึ้นครับ อุณหภูมิของไอ้ตัวเนี้ยจะเปลี่ยนแปลงไปหนึ่งองศา C โอเคนะ เพราะถ้าใครถามว่าความหมายของหนึ่งกิโลแคลอรี่คืออะไร ก็หนึ่งกิโลแคลอรี่ก็คือพลังงานที่ต้องใช้ในการต้มน้ำหนึ่งกิโลกรัมให้มีอุณหภูมิสูงขึ้นหนึ่งองศา C นั่นเองนะครับ ส่วนทางฝั่งอเมริกาเขาไม่ได้ใช้ตัวนี้ใช่ไหม เขา เขาใช้น้ำหนึ่งปอนด์ครับ เขาใช้น้ำหนึ่งปอนด์นะครับ หนึ่งปอนด์ น้ำหนึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์นะครับ หนึ่ง P P T หนึ่งปอนด์ แล้วคราวนี้ให้ความร้อนเท่าไหร่ ให้ความร้อนเขาตั้งชื่อว่า หนึ่ง บี ที ยู หนึ่ง บี ที ยู นะครับ หนึ่งปอนด์ ให้ความร้อน หนึ่ง บี ที ยู นะครับ แล้วมันจะทำให้เดาซิว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นเท่าไหร่ อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่ง ฟาเรนไฮต์ เห็นไหม นิยามคล้ายกันแต่คนละหน่วยเลย อันนี้คือ หนึ่ง บี ที ยู อันนี้คือ หนึ่ง กิโลแคลอรี่ นะครับ ส่วนที่เราต้องจำเพิ่มก็คือไอ้หนึ่งกิโลแคลอรี่นี่คือ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบหก หรือ หนึ่ง แคลอรี่เท่ากับ สี่จุดสอง จูลประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือความรู้ที่จำเป็นก่อนจะเริ่มเรียนเกี่ยวกับความร้อนนะครับ คลิปนี้อาจารย์ลาไปเท่านี้ สวัสดีครับ